ท่านภาษาริบุตรนี่ก็เริ่มพูดเป็นธรรมะเลยว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายกษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตพราหมณ์ครหบดีสมณะผู้เป็นบัณฑิตเป็นผู้ถามปัญหากะภิกษุผู้ไปภายรัชาประเทศต่างๆมีอยู่หมายถึงว่าถ้าเธอไปในสถานที่ต่างๆไปท้องถิน่นตะ่างๆนะจะมีผู้ที่เป็นบัณฑิตนี่เขาอยู่กันดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็พวกมนุษย์ที่เป็นบัณฑิตทดลองถามว่าพระศาสดาข,ของพวกท่านมีวาทะว่าอย่างไรวาทะนี่แปลว่าทิฏฐินะคือแนวคําสอนนะ่นะทิฏฐิท่านเป็นยังไงตรัสสอนอย่างไรธรรมะทั้งหลายพวกท่านฟังดีแล้วเรียนดีแล้วใส่ใจดีแล้วทรงจําดีแล้วแทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญาบ้างหรือนะถ้าเขาถามแบบนี้นะเรียนมาพอที่จะตอบก็ได้ไหมเนี่ยนะก็าถามว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไร มีทิฏว่ายังไงเนี่ยนะคคอคือเขาเขาสนใจมากคือเรื่องของทิฏิเนี่ยนะสมัยก่อนเขาให้ความสําคัญกับเรื่องทิฏว่าใครมีทิศท,ทางยังไงเนี่ยนะมีแนวทางเพื่ออะไรเนี่ยนะขาจะสนใจกันตรงนั้นท่านผู้มีอายุทั้งหลายพยากรณ์อย่างไรจึงจะเชื่อว่าเป็นผู้กล่าวตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วจะไม่กล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคําไม่จริงและพยากรณ์ธรรมะสมควรแก่ธรรมะ ทั้งการคล้อยตามวาทะที่ถูกไรๆจะไม่พึงถูกวินยูชนเนี่ยติเตียนได้คือท่านพูดเนี่ยถ้าท่านตอบเขาอ่ะต้องตอบตามคําสอนแล้วก็คําสอนที่ท่านพูดตามนั้นอ่ะคนอื่นพิจารณาแล้วตาหนิไม่ได้เลยแปลว่าท่านตอบถูกต้องตามคําสอนหมดเลยนะถ้าเขาถามแบบเนี้ยจำมินินี้ตอบได้เลยใช่ไหมบอกว่าพระพุทธเจ้ามีทิฏฐิว่ายังไงสอนว่ายังไง ก็คือปัญหาเหล่านี้นะเราน่าจะเอามาสรุปทำถามไว้บ้างนะแต่จริงๆว่าคําตอบโดยรวมๆนะจะไม่พ้นอริยสัจแต่จะยกสัจจะไหนขึ้นมาเท่านั้นเองเนี่ยนะบางแห่งบอกว่าบวชเพื่อกําหนดรู้ทุกอย่างเงี้ยน,นะก็คือบวชเพื่อทําปริญญานั่นเองพระพุทธเจ้าสอนให้ทําปริญญาในทุกขบางสูตรก็บอกว่านี่ให้ละสมุทัยนะ บางสูตรก็ตอบว่าทํานิโรธให้แจ้งบางสูตรก็บอกว่าบําเพ็ญไตรสิกขาคืออริยมรรคเนีน่ยนะก็ว่าโดยรวมรวมแล้วคําตอบจะต้องวนอยู่ในอริยสัจทั้งทั้งสี่ข้อแต่ตรงนี้กล่าวต่อไปว่าภิกษุเหล่านั้นนะว่าข้าแต่ท่านผู้มีอายุข้าพเจ้าทั้งหลายมาแต่ที่ไกลเพื่อจะรู้เนื้อความแห่งภาสิทธนั้นในสํานักท่านพระสารีบุตรดีละเนา ขอเนื้อความแห่งภาษีนั้นจงแจมแจ้งกับท่านพระสารีบุตรเถิดเนี่ยนะพระสารีบุตรก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจากล่าวภิกษุเหล่านั้นรับคําท่านพระสารีบุตรแล้วท่านพระสารีบุตรกล่าวว่าผู้มีอายุทั้งหลายกษัตริย์พราหมณ์ครหบดีสมณะที่เป็นบัณฑิตเป็นผู้ถามปัญหากับภิกษุผู้ไปภายรัชประเทศต่างๆนี่มีอยู่ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายก็มนุษย์ทั้งหลายที่เป็นบัณฑิตจะทดลองถามว่าพระศาสดาของท่านผู้มีอายุทั้งหลายมีวาทะคือทิฏฐิว่ายอย่างไรตรัสสอนอย่างไรดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้วพึงพยากรณ์อย่างนี้ว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายพระศาสดาของเราทั้งหลายตรัสสอนให้กําจัดชั้นทราคัพนั่นนอันนี้ตอบว่าสอนให้ละสมุทัยสัตตนั่นนอันนี้คําตอบนะเน้นสมุทัยสัตสต เมื่อท่านทั้งหลายพยากรณ์อย่างนี้แล้วกษัตริย์พรามหมณ์ครหบดีสมณะผู้เป็นบัณฑิตพึงถามปัญหายิ่งขึ้นไปเนี่ยนะคือคนถามไม่ใช่ว่าตอบแล้วเขาจะเลิกถามไงเขาก็อาศัยที่ตอบนั่นแหละมาถามใหม่ว่า mm. ก็พระศาสดาของท่านผู้มีอายุทั้งหลายสอนให้กําจัดฉันทราคะในสิ่งอะไรน,นะบอกให้ให้ตัดความรักตัดความเยื่อใยนะวางนั้นพูดพูดภาษาเราเราว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าไงบอกว่าสอนให้ตัดความรักความเยื่อใยอ้าสอนให้ตัดความรักความเยื่อใยในอะไรท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้ก็ตอบว่าพระศาสดาตรัสสอนให้กําจัดฉันทราคะในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณองค์บอกว่าให้กําจัดความเยื่อใยในขันห้าให้หมดมันไัเนี่ะ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายเมื่อท่านพยากรณ์อย่างนี้แล้วกษัตริย์พราหมณ์ครหบดีสมณะผู้เป็นบัณฑิตพึงถามปัญหายิ่งขึ้นไปว่าพระาศาสดาของท่านผู้มีอายุทั้งหลายเห็นโทษอะไรจึงตรัสสอนให้กําจัดฉันทราคะในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีโทษหรือ,อยังไงนะไปตัดเยื่อใยซะได้เนี่ยนะท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้พึงพยากรณ์ว่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายก็เมื่อบุคคลมีความกำหนัดมีความพอใจความรักความกระหายความกวนกวาวยความทยานอยากในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณไม่ไปปรดัดคือไม่ไปปรัดจากไปแล้วคือหมายถึงว่าถ้าผู้ที่ยังมีความรักความพอใจความกระหายอยู่ในรูปยังทยานในเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย โสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปาญาตย่อมเกิดขึ้นเพราะรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแปรปรวนเป็นอื่นไปดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายพระศาสดาของเราทั้งหลายเห็นโทษนี้แลจึงตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็ตอบได้นะทวนอีกครั้งหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอะไรบอกสอนให้ตัดราคะในขันธา ฉันทาแปลว,ว่าพอใจราคาแปลว,ว่าความกำหนัดนะนะก็คือตัดความกำหนัดความรักใคร่เยื่อใยในขันห้าให้กำจัดความรักความเยื่อใยก่อนอ่ะแล้วตัดความรักความเยื่อใยในอะไรบอกในขันห้าเอาแล้วเห็นโทษอะไรอ่ะเห็นโทษเห็นโทษของการติดข้องด้วยฉันทราคาในขันห้าย่างไรอ่ะจึงให้ละหรือว่าถ้าไปติดไปข้องในขันห้ามันมีโทษอะไรทําไมจึงต้องละมัน ท่านก็บอกว่าถ้ายังไม่ตัดความเยื่อใยในขันห้านะขันห้าเหล่านี้แปรปรวนไปอะไรเกิดขึ้นล่ะโสกะปริเทวะทุกโทมนัตและอุปายาตก็จะเกิดขึ้นเพราะขันที่มันเที่ยงไม่มีใช่ไหมมันต้องแปรปรวนอยู่แล้วทีนี้ผู้ที่แปรปรวนในขันห้าที่จะไม่โสกะปริเทวะเพราะขันเหล่านั้นแปรปรวนมันก็ไม่ใช่ฐานะอยู่แล้วเห็นมเมื่อขันห้าแปรปรวน โสกปริเทวทุกโทมนัสอุปายาตย่อมมีอย่างแน,น่นอนเนี่ยน,นะคำว่าแปรปรวนของเรานี้แปรแค่ไหนแค่เศรษฐกษิจมันลบลงหรือว่าแค่ไหนจึงจะก่อให้เกิดโสกะตรงนี้เนี่ยนะถ้าศึกษาปฏิจจสมุปาทมาดีนะท่านรับต,ตันหาไปหาโสกปริเทวเลยไอระวังนั้นเนี่ยเรียกว่าย่นไว้แล้วเนี่ยนะรู้กันว่าถ้ายังมีฉันทราคะในขันห้าอยู่นะอุปาทานก็เกิดถ้าอุปาทานเกิด พบก็เกิดถ้าพบเกิดชาติชราม,มรณาโศกะปริเทวะทุกโทมาัตุปายาตมันก็เกิดอยู่แล้วเนี่ยนะแล้วก็ที่สําคัญมาก,กน,นะขันห้าที่เกิดไม่ว่าจะพบใดอะที่เที่ยงไม่มีรอกเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยงเนี่ยนะก็ต้องเสียใจนะแล้วก็เสียใจปัญหาที่มันชัดเจนมากใหญ่ๆโตๆก็คือปัญหาเรื่องการเกิดและการตายนี่แหละโดยเฉพาะถ้าคนอื่นตายเราก็ก็เสียใจ ตัวเราเองถ้ารู้ว่าจะตายเราก็เดือดร้อนอีกเพราะฉะนั้นไอกตัวอย่างตรงๆเลยคือความตายนี่ก็เป็นสิ่งที่ที่เดือดร้อนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าขันห้ายังไงมันต้องต้องแตกทําลายแปลว,ว่าตายแน่นอนตายทุกคนหมดทีนี้เอ๊ะทำยังไงจะได้ไม่ต้องโศกะปริเทวะล่ะถามว่าเอ๊ะแล้วต้องการตัดแค่โศกะของภพนี้เท่านั้นหรือบอกไม่ใช่ให้รู้เธอว่าการเกิดหรือการมีขันห้า ไม่ว่าจะมีในภพใดๆก็เป็นที่ตั้งแห่งโสกะปริเทวะทุกโทมนัตอุปายาตทุกพบไป